สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว สน-ยุกต์ บริจาคเงินกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านให้มูลนิธิรามาธิบดีสู้โควิด จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ทำให้มีผู้ติดเชื้อผู้ป่วยวิกฤตเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวัน งานนี้พระเอกหนุ่มหล่อสน-ยุกต์ ส่งไพศาลร่วมกับครอบครัวและกลุ่มเพื่อนสนิท รวมพลังครั้งยิ่งใหญ่เป็นสายทานน้ำใจบริจาคเงินกว่า หนึ่งล้านแปดแสนบาท เพื่อสมทบทุนโครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มูลนิธิรามาธิบดี โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธราคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นผู้รับมอบที่โรงพยาบาลรามาธิบดี สนเผยว่ารู้สึกดีใจและมีความสุขมากครับ ที่ได้มาบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งมองว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันวิกฤตมาก มีผู้ป่วยอาการหนักเพิ่มขึ้นมากทุกวัน เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทางการแพทย์คือเครื่องมือผลิตออกซิเจนเลยจำเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นผมก็ยังอยากให้กำลังใจและขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นฮีโร่ด่านหน้าที่กำลังต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ให้ผ่านไปได้ครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ